ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านวันนี้มาพบกับผม GR28 อีกครั้ง วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dragon City กันนะครับ ก็หลังจากเกมนี้ผมได้เล่นไปนานเลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวก็จะไปถ่ายเอาชีวิตรอดต่อ เอาชีวิตรอดบนเกาะเนี่ยจบไปแล้วนะครับ ถือว่าจบไปเลยนะครับ เพราะว่าแมปหาย ไม่ใช่อะไรก็แมปหายนี่แหละครับ แล้วไอ้นั่นเอาชีวิตรอดให้อีกทีหนึ่งอะ แต่แมปหายว่าจะไปสร้างแมปใหม่เล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมง กันนะคะ ใครไม่รู้ทักมา นี่นะครับ ผมอยากได้ผลไม้มากที่สุดเลย เช็คไฟ เช็ค โอ้ ค้าง ครับ ค้างเป็นนิดหน่อยนะครับ พอดีว่าเน็ตช้า 1 รูปี ก็กระบาดออก เดี๋ยวก่อนครับ พอดีว่าไม่ตก โคตรแหลก โคตรแหลกออกเลย เกมโคตรแหลก ชิบหายละ โอ้โห อะไรวะ อะไรก็ไม่รู้ 2 นาทีค่ะ แต่เดี๋ยว ใครอยากเล่น ใครอยากเล่นกับผมในเกมนี้ แอดเฟซมาได้เลยนะครับ แอดมาเลย โคตรแหลก โคตรแหลก บอกเลยโคตรแหลก ไม่ซื้อ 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 โอ้ ผสมพันธุ์ได้ไอตัวนี้ละ โอ้ คิดว่า ไม่หล่นอีกแล้ว คิดว่าตัวอะไร level up เปิดเสียงดีกว่า เปิดเสียงท่านผู้ชมก็คงไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินนะครับ เพราะผมใช้หูฟัง อะไรวะ เพราะผมใช้หูฟังในการพูดนะครับ ไอ้ตัวอะไรวะ จับไว้ก่อนละ ธาตุหินเหรอ หิน ขายนี่ไหมวะ ช่างแม่ง ถ้าอยากได้ก็ไปดูที่มันจะมีเคล็ดลับให้ดูอยู่ เอาละ มาเลือกผสมพันธุ์กัน นี่ตัวควาย ธาตุอะไรที่แปลกปลอมสักหน่อย นี่ หรือว่ามันมีสูตรอยู่แล้ววะ ขอดูก่อน ขอดูสูตรก่อน สูติบัตรประจำตัว ดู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  เดี๋ยวนะ เลือกตัวไหนดี นกสายฟ้า ไม่เอา เอาประเภทที่มันดีๆหน่อย ไอตัวนี้แล้วกัน ประเภทนี้ ช่าง อู้ 6 ชั่วโมง เย็ดแค่ อ่าฮะ สวัสดี ลีก เล่นลีก เล่นลีกก่อนนะครับ โน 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 เธอ เธอ อือหือ อือหือ โหดไป ตัวผมยังไม่ขึ้นเกิน 20 เลย โอ้โห GG บอกเลย โอ้ โอ้ ลืมไปเลยว่าต้องการไอ้นี่อาหาร โอ้ ไม่น่าเลือกเลย TP อ้าว เลย เดี๋ยวก่อน นนนทำไมประเภทไฟ อ๋ออันนี้ก็เป็นประเภทไฟเหรอ นี่ เย็ด ยัดเข้าไป อือหือ อือหือ ไอตัวเนี้ย ไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมว่านะ โอ้โห โอ้โห เอาที่มันมีสตัน สตันไว้ก่อน เกม ROV ผมเล่นอยู่นะครับ แต่ผมไม่แคสละ มันแม่งโคตรกระตุกเลย โคตรกระตุก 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 ต้องใช้หมัดอะ ต้องใช้หมัดในการตี แป๊บผม แป๊บนะครับ ตีไปเลย ก็ต้องใช้แค่หมัดในการตีนะครับ ชนะเข้าไปละ อะไรวะ เงินก็ไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่หรอกนะครับ หมุนเลย เพชร โอ้โห ทำไมไม่ได้เพชรวะ เปลี่ยนตัว ต้องเปลี่ยนตัวซะละ And no listen on I listen ไอตัวนี้โหดไหมวะ เกรด R เกรด E เกรด R เกรด E เกรด E สูงกว่าเกรด R เออ ใช่ แต่มันแพ้ทางประเทศนี่ ผมก็ต้องใช้ไอตัวควายนี่ก่อน ไม่สู้ครับ ให้ตัว 20 มาละ ผม ไม่ครับ โอ้ย อาหาร โอ้โห ลืมสู้ โอ้ย โอ้โห ตัวแรๆก็มา ไอดีเก่านี่ผมมีตัวแรตัวหนึ่งครับ ตัวที่เทศกาลคริสต์มาสนั่นนะครับ ตัวหัวฟักทองนะครับ รีไปเรื่อยๆ โอ้โห 27 เลย ไปสู้ไหว โอ้โห อันนี้ยิ่งร้าย เอ้า ดูสิ ดูสิ แต่มันแพ้ทางประเทศนะ โอ้โห โอ้โห มันตัวใหญ่มาโคตรเท่เลย โอ้โห โอ้โห เซ็งเลย ถ้าเวล 30 ขึ้นไปเนี่ยผมสู้หมดละ ผมก็จะพยายามปั้นไปอยู่ ช่างสู้ไปเถอะ เล่นเกือบตาย บอกเลย เฮ้ย ท่านี้ไม่เข้า ตีไม่เข้า โอ้โห มันร้ายเว้ย ตัวเนี้ย สองฮุก เอามันติดขี้ด้วยนะ โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอด ช็อตติดข้างนะ อุ้ย ติดสถานะด้วย อือหือ อือหือ มีไหม โอ้โห ใช้ท่านี้แหละ ดูดวิญญาณฉันไป โอ้โห สองครั้งหลังจากนั้น อุ้ย อือหือ น้อง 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 โอ้ my fucking god ไม่เรียบว่ะ ไม่เรียบว่ะ โอ้โห GG บอกเลย GG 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 easy GG เดี๋ยวไว้ EP หน้านะครับ มาลุ้นว่าเราจะได้ตัวอะไร แต่ตอนนี้ผมต้องการอาหาร ก็จะไปอัปเกรด 500 ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ อัพตัวอะไรดีวะ อัพไปดิ อัพไป จะรออะไร ก็อัพไปดิ อัพไปดิ อันล่างสุดล่ะ ไอ้เขียวอัพแล้ว เราอัพอะไรนะ ไอ้เขียวอัพแล้ว ไอ้เขียว ไอ้เขียวอัพแล้ว ไม่ต้องรอ EP หน้าแล้วมั้ง EP นี้น่าจะได้แล้ว ตุ้มเงินกว่าหลัก 10 ล้าน ไม่ใช่ละ นี่ดูวิดีโออะไรวะ อ๋อฮะ มึงให้ดูกู กูให้ โอ้โห ไม่ดูแล้วเว้ย แค่ 1 เพชรเอง ฟัก อุ๊ย อ๋อ ไอชิบหาย โอ้โห ใครจะไปเสี่ยงโชค โอ้โห ไอชิบไป No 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 ถ้ามีกิจกรรมเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะเล่นเลย ไม่รู้อะ จะเล่นเลย ไปสู้เอาผลไม้ดีกว่า ในการสู้แบบนี้นะครับ ผมไม่ต้องการหรอกเพชรไอ้ไข่พวกนี้ครับ มันก็เล่นไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร จนกว่าเราจะถึงด่านสุดนะ ดู ยกตัวอย่างไอ้นี่นะครับ นี่ ได้หมด 2 เพชร นี่ ดูไปครับ แค่ 12 เพชร แต่อันนี้นะครับ ทุกด่านนี่มันจะได้นะครับ 1,000 1,000 ไป โอ้ ถ้าขึ้นมานี่ สวย ได้เยอะนะครับ ถ้าเล่นไอ้นี่จบ ผมขอบอกไว้ อ๋อ โอ้ ให้อาหารไอ้นี่ไม่ได้ โอ้โห เอาที่ตีเยอะที่สุดก็แล้วกันนะครับ แค่นี้เหรอ แร่ธาตุประเภทนี้เหรอครับ นี่ ชนะไปแล้ว ชนะแบบใสๆ นี่นะครับ มันก็จะมีเสี่ยงโชคอาหารด้วย แล้วโชคดีก็จะได้ <laughs> เยอะ ถ้าโชคก็จะได้แค่ผล นี่ 1,500 ละ โอ้โห ก็เป็นเท่าไหร่ 2,500 ครับ แป๊บนะครับ ขอหยุดคลิปไปสักแป๊บเดียว กลับมาต่อกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไปกินข้าวมานะครับ ตอนนี้เราท้าแข่งมันเลยนะครับ เกมค้างเลย อ๋อ โอ้โห มาละ สู้เลย มันก็ไม่เท่าไหร่ ไอ้น้ำแข็งนี่ต้องฆ่าก่อน น้ำแข็งก็น้ำแข็งเด้ งงเด้ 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 อ้าว งง งงเด้ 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 ไม่ตายเหรอ ไม่ตาย โอ้ งงเด้ โอ้ย โอ้โห เจาะเข้าลึก เจาะลึกเลย เจาะเข้าลึกเลยนะครับ งงเด้ งงเด้ โอ้โห อ้าว ไม่ตายเหรอ อ๋อ นึกว่าไม่ตาย ลดเสียงแป๊บ 2,500 นะครับ แล้วบวกอีกเท่าไหร่ ไปดูกัน เขาได้ โอ้ย เกือบ 2,500 4,000 ให้ตั้ง 4,000 ก่อน ผมชอบมากเลยนะครับ เทศกาลผลไม้นี่ เพราะมันได้ผลไม้มาเยอะ และผมก็ชอบ อ้าว โอ้โห แบตลดโคตรเร็ว เกรดอีก็มา ต้องสักตัวฆ่าให้ได้ ไปแล้ว เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกสอง โอ้ย ติดสถานะมึนด้วย ไม่เท่าไหร่ นี่ต้องเจอไอ้นี่ แตก มึนอยู่ มึนอยู่ นี่ติดสถานะมึน มึนไป มึนไป เอ้า ไม่มึนไง มือคู่นี้ฆ่ามันเลย ก็สำหรับ EP นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆกดซับนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไป ขอบคุณครับ